อ่านะวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนเนื้อหาเรื่อง Scratch นะครับโปรแกรม Scratch ซึ่งอ่าวันนี้จะใช้โปรแกรม Scratch ออนไลน์นะ Scratch ออนไลน์ ซึ่งครั้งก่อนเนาะเคยใช้ Scratch ออฟไลน์แล้ว ต่อไปจะเป็นการ Scratch ออนไลน์ วิธีการเข้าคือหนึ่งนะครับ เปิดโปรแกรมอ่าเบราว์เซอร์อาจจะเป็น Firefox หรือ Chrome ก็ได้ จากนั้นพิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์ว่า Scratch นะ Scratch ก็คือ S C R A T C H นะครับ S C R A T C H เสร็จแล้วกดค้นหาได้เลยนะค้นหา แล้วก็เลือกตัวบนสุดนะครับที่เขียนว่า scratch จุด mit นะครับ scratch จุด mit เพื่อเข้าไป ทีนี้อ่าวันนี้จะใช้ตัวออนไลน์นะครับ ตัวออนไลน์กัน นี่ครับตัวนี้ได้แล้วครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ Scratch ออนไลน์ ซึ่งเวลาเราจะใช้งานนะครับ นักเรียนก็กดไปที่สร้างหรือ create นะครับ กดไปที่สร้างหรือ create นะแล้วแต่ว่าเครื่องของเราเป็นเวอร์ชั่นภาษาอะไรนะครับ กด create หรือสร้างนะนี่กดเริ่มสร้างเลยนะ create นะกด create หรือว่าสร้างนะครับ ก็คืออยู่ที่เครื่องนะครับ บางเครื่องจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ถ้าภาษาอังกฤษก็คือไปที่ create นะภาษาไทยก็คือสร้าง ต่อมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็คือเหมือนกับที่เราใช้ออฟไลน์นะเหมือนกันเลย แต่อันนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมในเครื่องนะเราก็คือเปิดผ่านอินเทอร์เน็ตใช้งานได้เลยนะหน้าตาเหมือนกันเลย ทีนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องอ่าสคริปต์ต่างๆนะครับสคริปต์ต่างๆคืออยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งซ้ายมือที่เป็นสีสีนะครับสคริปต์ต่างๆที่เป็นสีนี้ มันใช้ทำอะไรได้บ้างนะเรื่องสคริปต์วันนี้ เริ่มต้นก็คืออ่าตัวแรกเลยนะฮะตัวแรกเลยก็คือปุ่มที่เป็นสีน้ำเงินนะครับปุ่มที่เป็นสีน้ำเงินก็คืออาจะเป็นสคริปต์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับนะเริ่มต้นก็คือปุ่มแรกสีที่เป็นสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินก็คือจะเป็นอ่า motion เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวต่างๆนะการเคลื่อนไหวต่างๆเลย อันที่สองสีม่วงนะครับสีม่วงจะเป็นการอ่ากลุ่มของการแสดงของตัวละครนะครับเป็นการพูดการอ่าเปลี่ยนความคิดต่างๆนะครับ และกลุ่มที่สามจะเป็นสีชมพูนะเป็นการแสดงเสียงนะวงกลมสีชมพู จะเป็นการแสดงเสียง และต่อไปก็คืออ่าสีเหลืองนะครับ สีเหลืองจะเป็นการเงื่อนไขต่างๆ เกี่ยวกับเงื่อนไข แล้วก็สีส้มนะครับ เป็นการควบคุม การวนซ้ำอ่าแล้วก็พวกสีฟ้าจะเป็นการรับรู้นะครับการรับรู้ แล้วก็ต่อไปสีเขียวนะครับเป็นตัวการดำเนินการต่างๆ เป็นการบวกลบคูณหาร อันนี้เป็นการใช้ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปสีออกน้ำตาลนะฮะจะเป็นการสร้างตัวแปรต่างๆนะแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะครับสีออกชมพูออกส้มๆ ก็คือจะเป็นการสร้างด้วยตนเอง ทีนี้เริ่มต้นเลยนะครับวันนี้เราจะเป็นการใช้คำสั่งวนซ้ำนะครับวนซ้ำหรือว่าลูปก็คือเป็นการทำซ้ำหลายๆครั้งนะครับ เป็นการทำซ้ำหลายๆครั้ง ซึ่งจะเป็นคำสั่งที่เหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้นะครับตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้ ก็คืออ่าเราสร้างบล็อกขึ้นมานะครับ เริ่มต้นทำอย่างไรก็คือทุกครั้งที่เราสร้างก็คือจะเป็นอ่าธงเขียวนะครับธงเขียว อย่างเช่นตัวอย่างคำสั่งนี้ก็คือจะมีธงเขียว แล้วก็มีคำสั่ง move แล้วก็ turn นะครับ ซึ่งสังเกตดูดีๆนะครับไอ้ move กับ turn นี้จะมีซ้ำกันก็คือมีเหมือนกันหมดเลย นับดูก็คือมีหนึ่ง สองมีทั้งหมดแปดบล็อกด้วยกันตรงนี้นะครับแปดบล็อกด้วยกัน ซึ่งแปดบล็อกนี้มันก็จะซ้ำกันเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอ่าอันแรกจะเป็นการแบบเรียงลำดับปกติ ทีนี้ถ้าเราต้องการบีบหรือว่าย่อคำสั่งลงมานะเราก็ใช้เพียงแค่เครื่องหมาย repeat นะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขตามจำนวนต้องการ เสร็จแล้วบีบออกมาเนี่ยอันนี้มันมีเหมือนกันสี่ชุด แล้วก็ใส่เลขสี่ลงไปนะครับ ใส่เลขสี่ลงไป เพื่อที่จะอ่าลดจำนวนคำสั่งลดเวลาการใช้งาน ทีนี้อ่าเรากลับมาดูที่โปรแกรมนะ กลับมาดูที่ตัวโปรแกรม ตัวโปรแกรมโอเค ตรงนี้นะครับตะกี้นี้อ่าเริ่มต้นใช้งานเลยนะครับหนึ่งก็คือเลือกที่ธงเขียว ธงเขียวจะอยู่ที่ Event นะครับ Event เลยตรงสีเหลืองๆนี่ ลากมานะลากมาธงเขียว เสร็จแล้วอาจากในใบความรู้ตะกี้นี้นะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับการเดินก็คือ move และก็ turn นะครับ move กับ turn แต่นี้ตัวเลขจะไม่ต้องเปลี่ยนตามเขาก็ได้นะครับ move ก็คือตัวแรกเลยครับ move นี่ครับ อยู่ที่ motion นะครับ move move ก็คือการเดินนะครับ การเดินส่วนตัวเลขนะตัวเลขเราก็จะใส่ระยะตามที่โจทย์กำหนดให้ หรือตามที่เราต้องการ แต่นี้ค่า default ของเครื่องนะครับมันเป็นสิบนะครับ ค่าปกติของเครื่องเป็นสิบแล้วก็เลี้ยวอ่าอันนี้จะเป็นถ้าค่าของเครื่องเขาจะใส่สิบห้านะครับ ส่วนเราจะใส่กี่องศาก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ทีนี้จากที่ใน ใบความรู้ตะกี้นี้นะครับก็คือนี่ มันจะมีอยู่คำสั่งอยู่สังเกตดูดีๆนะมันจะมีอยู่สี่ชุดก็คือคำสั่งเดียวกันเลยสี่ชุด ทีนี้เราจะลดปริมาณนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำงานสมมติครูเอาทำแบบแรกก่อนนะครับ ก็คือไปโคลนมาเลยก็คือไปเลือกที่ duplicate นะครับ เลือก duplicate นี่มันมาอยู่สี่อันนะมาอยู่สี่อัน อย่างนี้ ซึ่งอันนี้มันเยอะนะครับมันเยอะ ถ้าเราต้องการให้มันน้อยทำอย่างไรครับอ่าเราก็จะใช้คำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคำสั่งไปที่ control แล้วก็เลือกไปที่ repeat นะครับ repeat ตรงนี้ลงไป จากนั้นอ่ะสังเกตดูมีสี่ชุดเนาะเราก็อ่าเอามาเพียงชุดเดียวอ่ะก็ copy มาก่อนนี่ชุดเดียวมา จากนั้นใส่อ่าใส่ตัวเลขลงไปนะครับนี่ ซึ่งสังเกตดูดีๆสองคำสั่งนี้นะครับ มีความหมายเดียวกันนะสองคำสั่งนี้อ่าชี้ก่อนอ่ะนี่ครับสองคำสั่งนี้ มีค่าเท่ากันนะครับสองคำสั่งนี้มีค่าเท่ากันเลยนะครับก็คืออ่าเขาจะจับกลุ่มนะครับ สังเกตดูดีๆชื่อนี้มันก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเราก็เอาเพียงแค่ชุดเดียว แล้วใส่จำนวนลงไปนะใส่จำนวนลงไปเท่านั้นเองนะใส่จำนวนลงไป ก็คือเป็นการทำซ้ำนั่นเองอย่างเช่น ต้องการเดินหรือว่าทำอ่าได้ครับ ถ้าภาษาไทยนะครับ ไปเลือกที่รูปโลกนะรูปโลก แล้วก็เลือกภาษาไทยไล่ดีคำว่าไทยนะรูปโลกนี่ครับ กดไปที่รูปโลกนะครับอ่าอันนี้ กดไปที่รูปโลกแล้วก็เลือกไทยนะครับ อันนี้อ่าเพื่อแต่สาเหตุที่ครูใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษากลางนะเป็นภาษากลางเพื่อจะได้เข้าใจได้ทั้งโลก แต่ว่าถ้าเราอยากใช้ไทยก็ได้อ่าเดี๋ยวครูลองใช้ภาษาไทยดู มันจะแปลแบบแปลกๆหน่อยนี่นะครับ แปลแบบอ่าสมมติแปลเป็นไทยแล้วนะครับอ่าเคลื่อนที่นะครับถ้าเขาแปลเป็นไทยแล้วอ่าเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่อันนี้แปลเป็นไทยก็คือเมื่อเลือกนะครับเคลื่อนที่หันนะฮะอันนี้ทำซ้ำนะชื่อเป็นแปลเป็นไทยนะชื่อที่แปลเป็นไทยอ่าทีนี้นักเรียนก็ลองเลือกภาษาไทยดูก็ได้นะสังเกตดูดีๆกลุ่มนี้มันจะเหมือนกันฮะดิเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดเลย ทีนี้เราจะย่อย่อคำสั่งโดยการเอาเอามาเพียงแค่ชุดเดียว แล้วเอาไปอยู่ภายใต้คำสั่งทำซ้ำซึ่งทำซ้ำมันอยู่ในหมวดควบคุมนะถ้าภาษาไทยนะ ถ้าภาษาไทยอยู่ในหมวดควบคุมนะอยู่ในหมวดควบคุม แล้วก็เลือกอ่ะทีนี้เนี่ยซึ่งการทำซ้ำอ่ะทีนี้สังเกตดูนะครับ การทำซ้ำมันจะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะการทำซ้ำมีก็คือการทำซ้ำที่ระบุจำนวนนะครับระบุจำนวน เราก็ใส่ค่าตามความต้องการ อ่าใส่ค่าตามความต้องการ หรือทำซ้ำแบบไม่มีสิ้นสุดก็คือตรงนี้นะจะมีสองแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือเราสามารถกำหนดจำนวนครั้งได้นะว่าจะใส่กี่ครั้ง ส่วนแบบอันที่ตัวที่สามนี้อ่าตรงนี้ก็คือเราจะใส่ทำตลอดเวลาเลย ไม่มีหยุดนะแล้วแต่ว่าจะใช้รูปแบบไหนนะครับจะใช้รูปแบบไหนทีนี้อ่ะต่อไปแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัด เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับอ่าครูจะมีโจทย์ให้นะครับครูจะมีโจทย์ให้ จากนั้นนักเรียนก็ลองทำดูนะครับ ลองทำดู ทีนี้ ซึ่งข้ออ่าข้อแรกครูจะใส่ทั้งหมดเลยนะข้อแรก ส่วนข้อที่สองข้อที่สามนักเรียนก็อ่าครูจะตัดฟังก์ชันบางอย่างออก ให้นักเรียนเติมค่าดูนะให้นักเรียนเติมค่าดูอ่ะทีนี้อ่ะเริ่มสร้างงานใหม่เลยนะทีนี้อ่ะอ่ะอะไรครับอ่ะเอาอันนี้ออกก่อน เพราะว่าโจทย์นี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าครูสร้างจากตัวภาษาอังกฤษ โจทย์ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเริ่มสร้างเลยอะไรนะครับ ครับอ่าเริ่มสร้างเลยหนึ่งจะใส่อะไรครับ ใส่เริ่มต้นเลยก็คืออ่าธงเขียวนะธงเขียว ในโจทย์เดี๋ยวครูดูโจทย์แป๊บหนึ่งก่อน โจทย์เดี๋ยวเดี๋ยวดูโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์ก็คือไหนใบงานอ่าส่วนในโจทย์นี้มันจะเป็นภาษาอะไรเอ่ยภาษาไทยภาษาอังกฤษอ่าในโจทย์นี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนก็เปลี่ยนคืนนะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษคืน เริ่มต้นนี้นะครับอ่าและก็อย่าลืมเพิ่มเติมก็คือดินสอนะเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่เราใช้งานนะไปก็คืออะไร เพิ่มดินสอขึ้นมาก็คืออะไรครับเพนนี่ครับ ตรงนี้กดเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็เลือกปากกาหรือเพนนะเลือกปากกาอ่าเพิ่มดินสอขึ้นมาที่ครูจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษคืนนะครับ อะไรนะครับ กดไปที่ English เหมือนเดิมทีนี้เปลี่ยนภาษาอังกฤษคืนเพราะว่าโจทย์นี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โจทย์ที่ครูทำมาเป็นภาษาอังกฤษอ่าตอนนี้ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษคืนนะเปลี่ยนเป็น English นะครับกดที่รูปโลกอ่ะดูโจทย์ข้อที่หนึ่งทีนี้อ่ะเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนอกเหนือจากโจทย์ ให้นักเรียนเพิ่มตรงนี้ออกไปครับไอ้เลือกที่อ่า pen แล้วก็ erase all เอามาเพิ่มด้วยอันหนึ่งนะครับ erase all ก็คือใช้สำหรับลบทั้งหมดในกรณีที่นักเรียนทำผิดนะครับ เคลียร์ค่าเอาก่อน ทีนี้เคลียร์ค่าเอาก่อน เคลียร์ค่าก่อนอ่ะเมื่อได้แล้วนะครับ นักเรียนก็อ่าเอาปากกาเขียนลงในกระดาษเลยว่า จากคำสั่งนี้มันจะสร้างเป็นอะไรนะครับ สร้างเป็นรูปอะไร ได้ก็นักเรียนอย่าลืมนะเพิ่มคำว่า erase all ตัวแรกเลยนะครับ เอาไว้เคลียร์ค่าก่อนเวลาเราทำผิด เริ่มต้นจากโจทย์ข้อแรกเลยก็คือ อ่า ใส่คำว่า erase all เอามีอยู่แล้วนะครับ erase all pen down แล้วก็ repeat สามครั้ง อ่า แล้วก็ move หนึ่งร้อย step turn หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา wait หนึ่ง วินาที แล้วก็ pen up นะทีนี้นักเรียนก็กด run เลย โดยการกดธงเขียวนะทีนี้อ่ะดูว่าใครที่จะได้ก่อนเขานะครับอ่าลองดูนะครับ ใครที่จะสร้างรูปแรกได้ก่อนเขาจะกลายเป็นรูปอะไร อ่ารูปแรกนะครับ เริ่มต้นก็คือนี่ pen down แล้วก็ต่อไปจากโจทย์ก็คืออะไรเอ่ย repeat สามครั้ง repeat อยู่ตรงไหนเอ่ยเมื่อกี้ repeat อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ตัวเลขครับ ใส่ครับ ตัวเอียง อ๋อ ตัวเอียงก็คือตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ point to direction point to direction เอามาไว้ข้างนอก อ่า ทีนี้เขียนใส่กระดาษเลยครับ ว่าได้คำตอบคืออะไร นะ ครับ อ่า ไม่มี อ่า ยืมเพื่อนก่อน ไม่มีดินสอยืมเพื่อนก่อน ปากกาดินสอก็ได้ อ่ะ ก็คือ ใช่แล้วครับ ว่าเฉยๆเลย แต่โจทย์ข้อสองครูจะลบตัวเลขออกนะครับ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปด้วย เติมองศา หรือว่าเติม อ่าจำนวนครั้งนะครับ เติมองศาหรือจำนวนครั้งนะครับ ทีนี้อ่ะดูซิว่าใครจะเสร็จก่อนเขานะครับ ใครที่จะทำได้ก่อนเขา wait pen up อ่าโอเค wait แล้วก็ pen up อ่าดูจากโจทย์นะครับ wait เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ pen up นี่ครับ โจทย์ข้อหนึ่งได้แล้ว ทีนี้ ลบก็คือลบลบหน้ากระดาษใช่ไหม erase all ครับเนี่ยที่ครูเพิ่มเติมขึ้นมาคือคำสั่ง erase all นะ erase all คือเป็นการเคลียร์หน้ากระดาษออกก่อน เพราะว่าเคลียร์โจทย์เดิมออกก่อนนะ erase all ถ้าผมใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้ ทีนี้เราก็ลองรันดูว่ามันจะสร้างได้รูปอะไร
สีขยะอีกละเดี๋ยวไปไหน คือนั้นเติมเลยจริงๆมือเนี่ย
อย่าลืมข้อสองข้อสามเติมตัวเลขลงไปด้วยนะครับ